เธอรู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมก.ฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมก.ฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก.
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน LINE สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แลงวันนี้ครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังก็ได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ ข่าวสารบ้านเมืองข่าวสารรอบหัวล้านนานี่เนาะ ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ ติดตามกันไปเพื่อเอาไปเป็นข้อมูลในการ จะเนี่ยอย่างจะได้ถูกลักถูกการนะครับ ส่วนการบ้านการเมืองก็ว่ากันไปตามกติกานะครับ เราติดตามข่าวสารทุกวันนี้จนบางคนเครียดนะครับก็ปล่อยเปิ้นไปก่อน มันมีกติกานะมีทางออกของมันอยู่นะครับ เราไปติดตามไปใส่อารมณ์ ไปอินก็มันนักก็บ่ดีนะครับ ก็ฝากกันไว้ให้คิดนะครับ เราต้องทำมาหากินนะครับแล้วก็เราจะต้องดำเนินชีวิตของเราไป ใส่อารมณ์นักบดีนะครับเครียดเปล่าๆนะครับโดยเฉพาะท่านที่มีสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ เป็นเบาหวานความดันอยู่เฮ้อกึดนักเครียดนักกับการบ้านการเมืองก็เนี่ยให้ท่าน มีสุขภาพแย่ไปตัวเองนะครับเนาะ มาฟังข่าวดีๆม่วนๆนะครับฟังเรื่องราว จากทางสถานีมก.เฮาดีกว่านะครับวันนี้ก็มีหลายเรื่องหลายอย่าง นะครับที่ เป็น เรื่องสำคัญ แถมเรื่องนึงครับที่น่าสนใจก็คือเรื่องของไข้เลือดออกโอ้อันนี้สุดยอดเลยนะครับไข้เลือดออกในน่าห่วงน่ากลัวพอสมควร แล้วก็ ต้องไปฟัง นะครับลุ้นกันว่าสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ถ้าการระบาดในเขตตัวเมืองเชียงใหม่นี่บดีนะครับถูกประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติโรคระบาดไข้เลือดออกขึ้นมาปั๊บกระทบท่องเที่ยวทันทีนะครับใช้กฎหมาย เรื่องของภัยพิบัติทันทีนะครับน่าห่วงช่วยกันจัดการลูกน้ำยุงลายหน่อยนะครับอำเภอไหนเพราะว่าป้ากุเตี้ยนะครับสำคัญคือในบ้านเขาเนี่ยนะครับจัดการก่อนดีที่สุดเลยนะครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอครับอีกเรื่องหนึ่งท่านมาแล้วขอแถมนิดเดียวครับ มันยังเป็นเรื่องที่น่าวิตกสำหรับสุขภาพพี่น้องประชาชนด้วยตอนนี้นะครับเพราะบางที่บางอย่างมีข้อจำกัดในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะขนาดเป็นอสมในพื้นที่ก็ยังไม่สามารถทำได้เรียบร้อย นั่นคือปัญหาการระบาดของไข้เลือดออกครับปีนี้รู้สึกมีคนเสียชีวิตเยอะด้วยนะขอบคุณมากครับ
ครับสำหรับไข้เลือดออกปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างหนักนะครับ ในทุกจังหวัดของประเทศไทยหรือว่าได้เพราะว่าเริ่มมีการเคลื่อนที่ของประชาชนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวังนะครับจังหวัดเชียงใหม่ก็อยู่ใน list ที่ทางกรมควบคุมโรคอาจจะประกาศเป็นพื้นที่ระบาด ของไข้เลือดออกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องติดตามปลายเดือนนี้นะครับถ้า ยอดผู้ป่วยในอำเภอเมืองเชียงใหม่ไม่ลดนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่จะถูกประกาศเป็น เขตโรคระบาดนะครับซึ่งถ้าถามในเรื่องของดีไหมนะครับถ้าทางสาธารณสุขเราบอกว่าดีนะครับเพราะว่าถ้าเป็นโรคระบาดเราจะสามารถใช้พรบโรคติดต่อเช่นเดียวกับโควิดได้เลยนะครับแต่ว่าที่ไม่ดีก็จะมีปัญหากับการทางด้านภาคท่องเที่ยวนะครับก็จะมีปัญหาแน่นอนนะครับทีนี้ในส่วนของสถานการณ์ของไข้เลือดออกนะครับสะสมปีนี้นับถึงวันนี้นะครับอยู่ที่ 4,412 รายนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีเนี่ย 1,437 มากกว่าหลายเท่ามากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญผู้เสียชีวิตที่ ยืนยันแน่นอนแล้วก็คือ5รายนะครับแล้วก็มีที่อยู่ระหว่างเราจะต้องมีการทำ Death Case Conference ต่ออีก4รายนะครับทั้งหมดก็ประมาณ9รายด้วยกันที่เสียชีวิตนะครับโดยอำเภอที่พบผู้ป่วยจำนวนมากนะครับก็เรียงลำดับ5ลำดับก็จะมีอำเภอเมืองแม่อายฝางชัยปราการและก็แม่ริมนะครับและที่สำคัญคืออำเภอโซนเหนือนะครับในปีนี้พบ แทบทุกอำเภอเลยและจำนวนมากและที่สำคัญเราตรวจพบสายพันธุ์ก็จะเป็นสายพันธุ์ ไทป์ 4นะครับซึ่งไทป์ 4จะเป็นไทป์ 2และไทป์ 4จะเป็นสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้ง่ายส่วนเขตอำเภอ ในเขตกลางแล้วก็ทางโซนใต้เป็น สายพันธุ์เดิมของที่ระบาดในทุกๆปีคือไทป์ 1กับไทป์ 3ซึ่งอาการจะรุนแรงน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงก็จะทำให้เสียชีวิตได้นะครับในส่วนของ พื้นที่นะครับหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้าน เสี่ยงนะครับมีการระบาดต่อเนื่องเราทางสาธารณสุขเราเรียกว่าหมู่บ้าน A นะครับมีการระบาดต่อเนื่องเนี่ยก็ที่มีจำนวนมากที่สุดก็ยังคงเป็นแม่อายฝางอำเภอเมืองแม่ริมแล้วก็ชัยปราการก็วนอยู่ประมาณ5นี่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังนะครับวิธีป้องกันที่ดีที่สุดแล้วก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับในระยะเวลา8วันนะครับที่กระทรวงสาธารณสุขกำลังเฝ้าระวังอยู่นี้นะครับเราจะไม่เป็นพื้นที่การโรคระบาดไข้เลือดออกขอให้พี่น้องประชาชนร่วมมือร่วมใจกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นการป้องกันโรคที่ดีที่สุดนะครับอย่าเพิ่งไปจ้องมองในการฉีดเคมีพ่นยุงตัวแก่นะครับนั่นเป็นปลายทางเพราะฉะนั้นทุกบ้านนะครับในทุกๆ7วันท่านต้องทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายตามสโลแกนที่กระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาคือ3เก็บนะครับพิชิต3โรคนะครับก็คือเก็บบ้านไม่ให้รกรุงรังจนเป็นที่อยู่อาศัยของยุงลายนะครับเก็บหรือว่าชิคุนกุนยาแล้วก็ไวรัสซิกาครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมมือร่วมใจกันทุก7วันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายครับขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวผมขอครับไอ้4-5 อำเภอที่เราเจอประจำเนี่ยอุปสรรคสำคัญ เกิดจากอะไรหรือเปล่าที่ทำให้สามารถที่จะจัดการกับพวกยุงลายนี้ได้
อุปสรรคสำคัญของเชียงใหม่เนื่องจากว่า เป็นจังหวัดที่ เป็นจังหวัดท่องเที่ยวแล้วก็มีคนเข้ามาอยู่อาศัยต่างๆเยอะแยะแล้วก็ มีแต่บ้านแล้วก็ไม่มีผู้อยู่อาศัยนะครับแล้วก็บางพื้นที่เนี่ยที่อยู่ทางโซนเหนือก็จะเป็นพื้นที่แล้งน้ำนะครับก็จะมีการกักเก็บน้ำเป็นจำนวนมากและโดยส่วนใหญ่น้ำจะไม่มีฝาปิดนะครับตามที่ลงไปดูนะครับพอเราเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายได้อย่างดีแต่ถ้าสมมติว่าเราจะไปทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายตรงนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้อย่างเงี้ยครับเราก็ขอความร่วมมือในเรื่องของการใส่ทรายเบสการเลี้ยงหาปลาหางนกยูงต่างๆนะครับที่จะพอทำได้แต่ปัญหาที่สำคัญที่เราพบก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไป ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในบ้านที่ไม่มีคนอยู่หรือว่าในสถานที่ที่เป็นที่รกร้างว่างเปล่าได้ที่มีจำนวนมาก
ที่เราวันนี้เราทุกคนสามารถร่วมมือแล้วก็ช่วยกันได้นะครับเราป้องกันนะครับเพราะว่าเป็นมาตรการที่ ทำได้ง่ายนะครับขอเด็กเพียงพวกเราเนี่ย
ตอนนี้เปิดไลฟ์อยู่ YouTube อ่ะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับก็จะทำให้เรื่องของ
เป็นลิงก์ YouTube ใช่ไหม
จำนวนของผู้ติดเชื้อแล้วก็การแพร่ระบาดของ โรคนะครับ
ตอนนั่นไงต้องแชร์เอาลิงก์แชร์เอา
ได้
ถ้าเรารู้
ตัวนี้เรื่องของนะครับได้ลดลงนะครับขอฝากประชาสัมพันธ์ของประชาชนนะครับว่าเป็นมาตรการที่จริงๆไม่ใช่แค่ช่วงนี้ทำได้ง่าย7วัน 8 วัน
มันอยู่ในเพจอยู่หน้าเพจอยู่หน้าเพจ
นะครับ เรื่องนี้อยากจะให้ดำเนินการอย่างเป็นกิจวัตร 7วันเราทำทีนะครับช่วยกันนะครับเพื่อทำให้
เดี๋ยว
ไปกันเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรนะลูกพลับกำลังออกล้ำขนาดนะครับลูกพลับไข่มักนะครับปรากฏว่าสินค้าปีนี้ออกหนักไปหน่อย ราคาอาจจะ ตกมาหน่อยแต่ก็บ่ตกหนักตัวใดนะครับเดี๋ยวไปฟังท่านเกษตรและ ทางเกษตรกรที่แม่แจ่มนะครับคุณไพโรจน์นำคณะมาหัวหน้าแปลงใหญ่หัวหน้าประธานกลุ่มแปลงใหญ่นะครับมาเล่าให้ฟัง
สำหรับสถานการณ์การผลิตฝักของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับปีนี้นะครับ เรามีพื้นที่ปลูกอยู่ 13 อำเภอนะครับมี อำเภอที่ปลูกมากที่สุดก็คืออำเภอแม่วาง 1,700 กว่า ไร่นะครับเสมิง700 แม่แจ่ม400 กว่าไร่รวมแล้วเนี่ยนะครับพื้นที่ที่ปลูกและให้ผลผลิตแล้วเนี่ย 3,677 ไร่ผลผลิตโดยรวมเนี่ยนะครับ 4,650 ตันนะครับก็ เป็นที่ทราบนะครับถ้ามาแถลงข่าวนี้แสดงว่าต้องมีปัญหาเรื่องราคานะครับมะม่วงข้าวกับมะม่วงมาแถลงข่าวเองนะครับอยากขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับพอดีว่า ช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกค่อนข้างจะเยอะนะครับเชียงใหม่เรา 5-6 วันติดต่อนะครับก็มีปัญหาเรื่องการขนส่งด้วยแล้วก็ผลผลิตที่ออกมาพร้อมกันของเฉพาะแม่แจ่มนะครับ แม่วางกับเสมิงเนี่ยเขาไม่มีปัญหาเรื่องราคาเพราะว่าผู้ค้าประจำเนี่ยเขายังสามารถ ซื้อขายกันได้อยู่แต่ว่าแม่แจ่มเราพอดีว่าผลผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะครับก็ แนวทางแก้ไขนะครับทางท่านผู้ว่านะครับท่านรองผู้ว่านโยบายของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับเป็นที่น่าชื่นชมนะครับว่าถ้าไม่มีปัญหาเรื่องราคาก็ปล่อยให้การค้าเป็นอิสระให้เขาว่ากันไปแต่ว่าถ้าราคาตกต่ำปุ๊บจังหวัดจะเข้ามาแทรกแซงนะครับ โดยช่วงนี้ ทางพาณิชย์ก็ได้นำกระจายออกไปนครสวรรค์ไปทางภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันตกนะครับก็จะออกทุกวันละ2 ตัน 2 ตันซึ่งเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรก็จะมาคุยให้ฟังว่าโอเคเป็นที่น่าพอใจของราคานะครับราคา เขาต้องการฟักสดเนี่ยมาแล้วเดี๋ยว สัปดาห์นี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะระบาย ไปถึงจังหวัด นครปฐมเนี่ยในวันที่ 25 นะครับนครปฐมนะครับอยุธยาวันที่ 24 นะครับ2 วันนี้ไปนครสวรรค์แล้ว 21 พิษณุโลกและก็อยุธยานครปฐมนะครับก็ สภาก็ให้ทางประธานกลุ่มแปลงใหญ่กับทางเกษตรคุยกันว่าถ้าพาณิชย์ปลายทางสิงหา ก็ เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ50 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ออกแล้วก็จะมีกันยาอยู่อีก 39% จากทั้งหมดเนี่ยนะครับ 4,650 ตันนะครับก็ จังหวัดก็เฝ้าระวังแล้วก็คอยเข้าไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกรณีที่นะเนี่ยนะครับอยากจะให้ทาง คุณไพโรจน์แสงกระจ่างกล้าซึ่งเป็นประธานแปลงใหญ่เนี่ยได้เล่าให้ฟังได้กรุณาเล่าให้ฟังว่าเพราะว่าจริงๆแล้วพลับเนี่ยมันปลูกได้อยู่ไม่กี่จังหวัดครับมีเชียงใหม่กับเชียงรายแค่นั้นเองภาคกลางเนี่ยผมมาจากภาคกลางผมไม่เคยรู้จักพลับเลยเพิ่งมาเคยกินพลับที่เนี่ยมันก็อร่อยนะครับแล้วราคาก็ไม่แพงนะครับ ถ้าคนลดน้ำหนักเนี่ยนะครับจะกินแทนอาหารมื้อเย็นได้เลยนะครับมันหนักท้องแล้วก็แทนข้าวได้นะครับไม่มีแป้งนะครับ ทีนี้การปลูกการดูแลรักษาเนี่ยอยากให้ทางประธานแปลงใหญ่ได้เล่าให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับผู้มีเกียรติได้ฟังครับเชิญครับ
ประธาน พรรคแปลงใหญ่ของแม่จอดใน แม่แจ่มครับ ตอนที่ผ่านมาคือภาพก็อาจจะที่จริงปลูกมานานนะครับเพราะท่านในหลวงรัชกาลที่ 9ได้ให้เจ้าหน้าที่โปรแกรมมาปลูกที่ในพื้นที่ครับแล้วก็ผมที่ปลูกในต้นแรกเมื่อปี 2529 และหลังจากนั้นก็จะปลูกขยายไปเรื่อยๆครับพื้นที่มันก็มีอย่างที่ท่านเห็นอะไรเปลี่ยนไป แต่ผลผลิตหลักๆมานี่แต่ตอนช่วงแรกๆครับคือราคาก็จะค่อนข้างจะดีครับเพราะตอนนั้นผลผลิตยังไม่เยอะ ก็ขาย ผลผลิตถูกๆนะก็ได้กิโลละประมาณ 20-35 บาท แต่หลังจากนั้นผลผลิตมันก็เริ่มเยอะครับ เนื่องจากแล้วก็ ตลาดก็ค่อนข้างเราจะมีจำกัดอยู่ครับเกษตรมันก็เลยส่ง ตลาดขายกับตลาด อย่างที่ผ่านมาครับ แต่หลังจากนั้นผลผลิตมันเยอะมันก็เลยอาจจะมีปัญหาเรื่องราคา การจัดการในพื้นที่ด้วยครับเป็นพื้นที่ป่าสงวนนะครับในพื้นที่โครงการหลวงขออนุญาตใช้พื้นที่แต่ระบบ GAP ก็คือขอในแปลงหลวงในพื้นที่โครงการหลวงครับ แต่ผลผลิตแต่ละปีมันก็มีเยอะพอสมควรครับและราคาที่ผ่านมานี่เหลือกิโลละ6 บาท มันก็เลยเกิดปัญหาที่ว่าแต่ ในพื้นที่ถือว่าเราโชคดีครับท่านผู้ว่าฝากที่สำนักงาน ก็เลยได้ความร่วมมือครับแล้วก็ได้ติดตามจากท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าก็เลยบอกว่าถ้ามีปัญหาเรื่องราคาขายไม่หมดก็บอกทางนายเกษตรอำเภอนายอำเภอเกษตรจังหวัด และจะหาวิธีขายให้หมดครับก็เลยกลับมาวันนั้นก็ถือว่าเราโชคดีครับเริ่มมีอำเภอที่จะได้ขายร่วมกับมีเจ้าฝ่ายท่านก็ได้เริ่มขายที่ท่านเรียนมาปีสี่เที่ยวแล้วครับเที่ยวละ2 ตัน ครับก็ว่าปีนี้น่าจะมีเริ่มลองเริ่มที่สักห้าเที่ยวด้วย10 ตันนะครับคือว่าเราโปรโมทเรื่องภาพด้วยเพื่อจะได้ไปแต่งภาพต่างๆแต่ที่ภูเขาแต่ในภาพในโซนพื้นที่แม่แจ่มเนี่ยครับเป็นภาพที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพน่าจะมีรสชาติเฉพาะ ความหวานและก็ความกรอบ ครับอาจจะตัวอย่างที่เราได้มา วางนะครับก็จะมีรูปภาพต้นและก็ภาพเป็นแค่ ผมมากครับ ก็ในเรื่องการใช้ภาษาผมอาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนนะครับขออนุญาตเลยครับก็เป็นครับ แล้วก็คือในอนาคตนะครับผมจะ ว่าเลือกพักถ้าตอนนี้นะครับมีหน่วยงานเข้ามาดูแลแต่ถ้าอยากให้ช่วยเหลือเกษตรกรก็คือหนึ่งอยากจะมีใบพัฒนา มีห้องเย็นรวบรวมไว้พอพักนี่เวลามันออกปุ๊บแล้วก็อายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยถ้าไม่มีห้องเย็นมันก็จะเน่าไปเลยแต่ถ้าอยู่ในห้องเย็นมันอยู่ได้หลายเดือนนะครับที่ผ่านมานะครับ ผมลองทำดูปีที่แล้วเคยแต่ก็แค่สดนิดเล็กนิดนิดนะครับมา2 ตันเราไปขอใช้ ห้องเย็นเราชมมือสั่นครับแต่ผมฝากไว้อยู่มา2 เดือนแต่ผลผลิตมันก็ยังดีครับ และทีนี้มันจะได้ทยอย ส่งออกที่เรามาสอบถามว่าโลต่อตันไม่ต่อตันครับ แต่ถ้าเรามีห้องเย็นที่พอที่จะรวบรวมไว้นะครับมันก็น่าจะเป็น โอกาสที่เราช่วยเกษตรกรก็ถ้าเผื่องบประมาณที่เป็นไปได้ก็คงจะฝากทางซึ่งและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับน่าจะมีโอกาสและช่องทางเรื่องงบประมาณนะครับ แต่เรื่องผลผลิตนี้ของผมก็จะเลือกภาพสด
ครับผมจะให้เล่า ทำผักอบแห้งนิดนึงทำยากนะครับรสชาติเป็นยังไงครับ กับ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ นางสิริทิพย์ยิ่งสุขสัมพันธ์นะคะเป็นประธานของกลุ่มแปรรูปพลับนะคะก็ขอเล่าประวัตินิดนึงนะคะก็คือว่าสืบเนื่องจาก2 ปีก่อนท่านองคมนตรีได้ขึ้นมาที่โครงการหลวงแม่แฮเหนือนะคะมาเยี่ยมเกษตรกรแล้วก็ ทางประธานพระแปลงใหญ่กับอาจารย์เขาได้นำเสนอเกี่ยวกับราคาที่มันตกต่ำลงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันลดตลาดเกษตรกรบางคนเลือกที่จะไม่เก็บนะคะเพราะว่าเสียเวลาก็เน่าเสียไปแล้วก็ท่านก็เลย ส่งอาจารย์ทีมวิจัยลงมาคุยกับเราลงพื้นที่แล้วก็เราเริ่มต้นกลางปีที่แล้วเดือนกรกฎาคมนะคะผลผลิตที่ทุกท่านเห็นนะคะเป็นผลผลิตจากการทดลองวิจัยก่อนค่ะแต่ว่าปีนี้เนี่ยทางกลุ่มได้ทดลองเองผลผลิตมันจะเป็นการต่อยอดจาก พลับสดเพื่อที่เพิ่มมูลค่าให้กับตัวพลับนะคะก็คือว่า ขั้นตอนการผลิตเนี่ยเราใช้ระยะเวลา2 วัน พลับ6 กิโลเนี่ยจะเหลือพลับแค่1 กิโลนะคะก็อันนี้ก็คือว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเป็นกลุ่มผู้หญิงนะคะสมาชิกของเราก็ปัญหาที่เราเจอระหว่างการอบพลับนะคะก็คือว่าหลังจากอบเสร็จเนี่ยเหมือนที่ท่านประธานแปลงใหญ่พูดก็คือว่าเราไม่มีสถานที่เก็บผลิตภัณฑ์ตอนนี้เรายืมห้องเย็นของโครงการหลวงก่อนนะคะก็คือว่าเรายืมของเขาก่อนแต่ว่าของเขาเขาจะต้อง เก็บผักเก็บอะไรตามแผนของอาจารย์เขาด้วยนะคะก็คือว่า ถ้าหลังจากการผลิตเสร็จเนี่ยเราต้องฟิตในตู้ฟิตแข็งนะคะเพื่อที่ทยอยตลอดปีค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตลาดเรายังไม่มีตลาดค่ะเพราะว่าเราเพิ่งผลิตออกมาได้ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2ค่ะก็อาจารย์ที่โครงการหลวงก็รับไปก่อนเลย ค่ะ
เป็น สถานการณ์การผลิตพลับนะครับที่ทางพี่น้องที่แม่แจ่มได้กรุณาเล่าให้ฟังนะครับ ปีนี้นะครับอย่างที่บอกว่าฝนฟ้า ปีที่แล้วนะสะสมมาดีนะครับส่งผลต่อผลผลิตปีนี้ค่อนข้างจะดีแล้วก็ออกมาพร้อมๆกันนะครับพลับที่แม่แจ่มกับที่เสมิงเนี่ยรสชาติก็จะแตกต่างกันนะครับ สองพื้นที่กินไม่เหมือนกันนะครับขณะที่ใกล้ๆกันนะครับอุณหภูมิที่แตกต่างกันก็อยากจะ เชิญชวนนะครับให้ทุกท่านได้ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการบริโภคผักและให้การสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ครับก็ช่วงนี้นะครับก็ขอบคุณท่านเกษตรแล้วก็ขอบคุณทางแปลงใหญ่แล้วก็ขอบคุณที่เรื่องพลับนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าสถานการณ์ของพลับเนี่ย ในภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่อย่างที่ท่านเกษตรทางแปลงใหญ่ได้เล่าให้เราฟังครับคือ ตอนนี้ตลาดจริงๆตลาด ของเราเนี่ย เป็นตลาดหลักเลยเพราะว่าเราผลิตได้ก็คือที่เชียงใหม่เองแล้วก็ที่เชียงราย ผลผลิตอาจจะเยอะนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือตอนนี้มันอาจจะมีปัญหาเรื่องของ คู่ค้านิดนึงตรงที่ว่าพอผลผลิตออกมามากคู่ค้าที่เคยรับในจำนวนที่ เขาไม่คาดว่าผลผลิตมันจะเยอะขนาดนี้นะครับแต่ให้ตรงนี้ก็คือ ด้วยนโยบายท่านผู้ว่าครับก็คือไม่ใช่ว่าเฉพาะพลับอย่างเดียวนะครับเราพยายามดูแลราคาสินค้าเกษตร ทุกชนิดนะครับที่ท่านเกษตรบอกว่าคือถ้าราคาเดินไม่ได้นะครับราคาดีอยู่แล้วเนี่ยก็ขอให้ไปตามกลไกตลาดแต่ถ้าสมมติถ้ามีสัญญาณว่าราคาเริ่มจะมีปัญหานะครับทาง ในส่วนราชการทางจังหวัดเชียงใหม่โดยทางท่านเกษตรทางพาณิชย์แล้วก็ทางอำเภอจะต้องร่วมกันใน3หน่วยงานในการสะท้อนนะครับเราจะมีการประชุมคณะกรรมการติดตามเรื่องของผลผลิตอยู่ตลอดเวลาแล้วก็รวมถึงมาตรการพอรู้ว่ามีปัญหาที่อยู่ไหนก็จะพยายามกระจายสินค้าอย่างครั้งนี้ครับพอได้รับส่งสัญญาณว่า เนี่ยผลผลิตเริ่มน่าเรื่องต่อมาแล้วก็ราคา มีแนวโน้มว่าจะราคาไม่ดีนะครับก็จะใช้วิธีการในการเจรจาตลาดนะครับ การตลาดภายนอกนะครับอย่างคราวนี้ครับอย่างที่ท่านเกษตรกับทางฝ่ายได้เล่าให้เราฟังว่าตอนนี้มี4ออเดอร์มาละที่แน่ๆก็คือไปแล้วเนี่ยก็คือที่นครสวรรค์ที่พิษณุโลกที่นครปฐมแล้วก็นครนายกนะครับ4ที่ไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ที่กำลังรวบรวมก็คือในเขตทางโซนอีสานโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้กำลังรวบรวมว่าจะเท่าไหร่แต่เท่าที่ได้รับรายงานยังไม่เป็นทางการนะครับมีความต้องการที่ประมาณเกือบ10 ตัน นะครับเดี๋ยวไปทยอยมาตรงนี้ครับมันก็จะเป็นที่บอกว่าคือถ้าเรารู้เราจะทางจังหวัดเนี่ยโดยหน่วยงานก็พยายามที่จะหาตลาดจากตลาดภายนอกยิ่งถ้าพอบอกเป็นครับว่าเป็นผลไม้เมืองเนี่ยเราเชียงใหม่เนี่ยเราค่อนข้างโชคดีสินค้าเราเนี่ย เราสามารถที่จะไปได้อีก70กว่าจังหวัดด้วยความที่เราเป็นพืชเมืองหนาวเขาไม่มีเขาปลูกไม่ได้ เพียงแต่ว่าถ้าเรารู้แล้วเรารู้ตั้งแต่ต้นเนี่ยเราสามารถที่จะกระจายได้นะครับอันนี้ก็ให้ความมั่นใจกับทางกลุ่มเกษตรกรว่าถ้ากรณีเป็น มีพืชทางการเกษตรปีนี้จังหวัดเชียงใหม่โดยท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยพยายามที่จะ ทำราคาของสินค้าเกษตร ให้ได้สูงขึ้นนะครับโดยการเน้นเรื่องของการกระจายผลผลิตไปสู่ ตลาดนะครับไปสู่ผู้บริโภคในโดยใช้กลไกต่างๆที่จะทำให้ผลผลิตจากจังหวัดเราให้เร็วที่สุดนะครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการยกระดับ บางครั้งนะครับเราเห็นว่า ผลผลิตเนี่ยที่เป็นผลสดที่ออกมาบางครั้งก็จะต้องราคาขายได้ในราคาที่ไม่สูงนักการแปรรูป อันนี้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เพื่อที่ยืดอายุ ของผลผลิตเนี่ยออกไปอันนี้เป็นสิ่งที่จังหวัดกำลังดำเนินการอยู่นะครับในการทั้งหนึ่งจะทำยังไงให้ผัก ที่เอามาอบเนี่ยจะใช้วิธีจะใช้เทคโนโลยีจะใช้วิธียังไงเพื่อที่ทำให้คุณภาพของผักราคาแล้วเนี่ยยังได้รสสัมผัสเหมือนกับการทานผลสดหรือเป็นผักที่เหมือนกับที่เราพับจากต่างประเทศพับเกาหลีพับญี่ปุ่นที่เขามาอบแห้งหรือที่เขามาทำเป็นมาแปรรูปเนี่ยก็ทานแล้วได้รสชาติอยู่เราพยายามที่จะเข้าไปส่งเสริมแล้วก็หาต่อวิธีนะครับหาเทคโนโลยีหานวัตกรรมเข้าไปเพื่อจะช่วยเหลือในเรื่องการรวมถึงเรื่องของการดูแลเรื่องห้องเย็นด้วยอันนี้ก็เป็นนโยบายที่จังหวัดโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มอบหมายให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เข้ามาดูแลและอย่างที่เรียนอย่างนี้ครับไม่ใช่เฉพาะผักอย่างเดียวก็คือทุกผลผลิตในเรื่องของการเกษตรพยายามที่จะ จังหวัดเชียงใหม่มีความพยายามที่จะ พัฒนาแล้วก็ยกระดับนะครับในเรื่องของราคาสินค้าให้เกษตรกรเนี่ยสามารถนะครับมีรายได้ที่สูงขึ้นจากการจำหน่ายสินค้าเกษตรนะครับ ครับเชิญท่านสื่อมวลชน
เอาละครับวันนี้ขอบคุณนักๆหลายๆนะครับดูแลสุขภาพกันตัวนะครับหน้าฝนนี่ยุงหนักตัวเนอะเป็นไข้เป็นเมื่อยก็อย่าประมาทกลัวเป็นไข้ เลือดออกปีนี้รุนแรงนะครับเปิดประกาศเตือนจนๆนะครับว่าไข้ชิคุณกุนย่าไข้ซิก้ามาจากยุงลายทั้งนั้นนะครับเอาละครับอยู่ดีมีสุขกันทุกท่านลาไปก่อนป้าก่อนอากาศหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุมก.ตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th
สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ